สวัสดีครับ วันนี้อาคาจิโตจะมีแนะนำการหาองศาหลังคาและระยะเอียงหลังคา จากเครื่องคิดเลขใช้โปรแกรม Polar โดยทั่วไป Polar จะอยู่ในเครื่องคิดเลขทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ก็เพื่อความสะดวกจะได้ในการก่อสร้าง หาองศาได้ถูกต้องปรับแก้องศาและหาระยะความเอียงของหลังคา เพื่อนำไปก่อสร้างได้สะดวกนะครับ ขั้นแรกเลยก็คือเข้าหน้าเครื่องคิดเลขนะครับ จะมี Polar สังเกตตรงนี้จะมี Polar โดยมากเครื่องคิดเลขที่โหลดในมือถือก็จะมีครับแล้วก็กด Shift Polar ประมาณนี้ครับ แล้วก็ป้อนระยะตามที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเราอยากรู้ด้านองศาถ้าเราอยากรู้องศาด้านนี้นะครับ ให้ใส่ด้าน A ก่อน แล้วตามด้วยด้าน B เครื่องคิดเลขก็จะบอกองศาตัวนี้นะครับแล้วก็จะบอกระยะเอียง ตรงนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ระยะชายคาเราก็อยู่ที่หกเมตรนะครับ เราคิดด้านเดียวก่อน ด้านนี้นะครับ สิ่งที่เราอยากได้คือจุดที่หนึ่ง ที่สองครับกดเครื่องคิดเลขครับ ชี้โพล่าเคลียร์กันครับ เคลียร์เคลียร์ ชี้โพล่าด้านที่เราดูเมื่อกี้ก็คือหกเมตร กับสองเมตรครับเขาจะบอกระยะนะครับ บอกระยะก่อนหกเมตรสามสิบสองเซนสี่ สิบแปดองศาสี่สิบสามนะครับ และเอียงองศาเนี่ยจะมีรูปบอกนะครับถ้าเราจะต้องการได้ยี่สิบองศา อันนี้ก็คือระยะหกเมตรดั้งตั้งตัวกลางสูงสองเมตรนะครับ ได้สิบเอ็ดองศา ถ้าเราแบบแบบเราอยากได้ยี่สิบองศาเราก็มาปรับใช้ปรับตัวระยะด้าน B ครับครับ อันนี้คือสองเมตรที่เราป้อนไป ถ้าเราแยกสูงนี้ก็น่าจะสองลองสองห้าศูนย์ก็จะอยู่ประมาณนี้ ครับ เราจะเปลี่ยนเป็น บี สองห้าศูนย์ เมื่อกี้เราใช้ตัวนี้ไปแล้วครับ อ่าระยะก็จะได้ หกจุดห้า ประมาณ ยี่สิบสอง องศา อ่าเราก็ค่อยๆปรับเอาครับ ตามอยากได้องศาแล้วก็เปลี่ยนตรงระยะ B เอา ครับก็จะได้ หกจุดห้า ยี่สิบสอง องศา หกสิบสอง ฟิลิปดา เราก็จะได้ หกจุดห้า ยี่สิบสองจุดสาม ยี่สิบสอง องศานะครับ ประมาณ เพื่อเอาไปออกแบบ วัดเหล็ก ความยาวหาองศาให้เหมาะสม กับชนิดของกระเบื้องที่เรามุงหลังคา เพื่อ ได้เกิดประโยชน์นะครับ คำนวณหลักการง่ายๆจากเครื่องคิดเลขครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ